เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 10 ตุลาคม 2555 นะคะ แนวโน้มตลาดวันนี้น่าจะมีการพักตัวลงมานะคะ ตามปัจจัยลบต่างๆที่ครอบงำตลาดอยู่นะคะ ก็คือ ตลาดต่างประเทศอย่างเช่นดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปิดร่วงลงไปกว่า 110.12 จุดนะคะ มาอยู่ที่ 13,473.53 จุดนะคะ หลักๆก็ เป็นเรื่องของการ ความวิตกที่มีต่อเรื่องผลประกอบการไตรมาสที่ 3 นะคะ ซึ่งในกลุ่มเทคโนโลยีดูเหมือนจะได้รับแรงกระเพื่อมตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ จากการปรับเป้าของโบรกเกอร์นะคะ ที่คาดการเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 3 ที่น่าจะดูย่ำแย่ลงเนี่ย ก็มีการปรับเป้าหมาย ราคาหุ้นของ Intel ลงรวมไปถึงบริษัทอื่นๆนะคะ ก็เลยทำให้มีแรงขายออกมาค่อนข้างมากนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยกดดัน sentiment การลงทุนจากการร่วงลงของดาวโจนส์ ในอัตราที่ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ ในภาพโดยรวมแล้ว factor ที่ดูเป็น negative ก็คือเรื่องของ คาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจของโลกนะคะ ซึ่งในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีหลายสถาบันออกมาทยอยปรับลดตัวคาดการณ์ GDP ทั้งของในปีนี้แล้วก็ปีหน้าของเศรษฐกิจโลกลงนะคะ เริ่มต้นจาก World Bank เมื่อหลายวันก่อนนะคะ แล้วเมื่อวานนี้ก็คือIMF นะคะ ก็ออกมาปรับลดตัว GDP ลงก็ ค่อนข้างเป็นแรงกดดันที่นักลงทุนมีความกังวลกันอยู่แล้ว ก็อาจจะมีความกังวลตรงนี้ในส่วนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในส่วนของปัจจัยภายในเราเองในวันนี้คงจับตาดูอยู่เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ต่อกรณีว่าจะรับพิจารณาเรื่องของกรณีการจำนำข้าวหรือไม่นะคะ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยเรามองว่ายังไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลได้นะคะ แต่ว่าในภาวะที่ตลาดหุ้นยังคงมีความซบเซาอยู่แบบนี้เนี่ยก็อาจจะถูกใช้เป็นเหตุผลหนึ่งในการประกอบ การปรับฐานของตลาดได้นะคะ ถ้าหากผลของศาลรัฐธรรมนูญออกมาในวันนี้ว่าออกมาในแง่ลบก็คือศาลรับพิจารณาตรงนี้นะคะ ก็คงเป็นเรื่องที่ยาวออกไปในการจับตาดูอีกหนึ่ง factor นะคะ ว่าจะตัดสินออกมาอย่างไรในระยะต่อไป ก็อาจจะถูกใช้เป็นเหตุผลหนึ่งในการ ขายทำกำไรออกมาของตลาดนะคะ ในแง่ของ fund flow ของต่างชาติในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างเทรดแบบระมัดระวังตัวค่อนข้างมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็มีการขายสุทธิหรือว่าซื้อสุทธิสลับบ้างในปริมาณที่ไม่มากเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ต่างชาติเลือกอยู่ข้างขายนะคะ ขายสุทธิออกมา 425.79 ล้านบาทนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยได้ไปถือสถานะในฝั่งขายสุทธิของตลาดอนุพันธ์ค่อนข้างมากนะคะ ตัวเลขกระโดดขึ้นมาอยู่ที่มากกว่า 2,600 สัญญาทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่อาจจะดูค่อนข้างเป็นในเชิง negative นะคะระวังเรื่องของการพักตัวของตลาดนะคะ ในแง่ของปัจจัยในเชิงบวกบ้างนะคะ เราก็ยังมองว่าการดีดตัวของราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยส่วนหนึ่งน่าจะช่วยผลักดันตัวหุ้นพลังงานให้มีบทบาทในการช่วยประคองการอ่อนตัวของตลาดได้นะคะ โดยที่เมื่อวานนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยปิดทะยานขึ้น 3.06 เหรียญนะคะสำหรับน้ำมันดิบที่ NYMEX นะคะปิดที่ 92.39 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ก็เป็นความกังวลในเรื่องของ supply นะคะจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางนะคะที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นก็น่าจะเป็น factor ที่ผลักดันตัวระดับราคาน้ำมันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตัวหุ้นพลังงานน่าจะมีบทบาท ในเชิงบวกในวันนี้นะคะ แล้วก็ในแง่ของสภาพคล่องต่างๆ ที่เป็นที่คาดหวังเดิมๆ หลังจากที่หลายประเทศทยอยกันประกาศตัวมาตรการออกมามากมายในช่วงก่อนหน้านี้ คิดว่าในส่วนของสภาพคล่องยังเป็นตัวช่วย cushion ตัว loss ของวันนี้น่าจะยังได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น factor เรื่องของกองทุนนะคะ LTF RMF เพราะว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นดูเหมือนจะปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีบางส่วนของนักลงทุนที่ยัง miss ในการซื้อตัว LTF RMF ในช่วงปลายปีนะคะ ก็การอ่อนตัวลงของตลาดเนี่ยน่าจะมีแรงรับตรงนี้เข้ามาช่วยประคองได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ในระยะสั้นนะคะ แนวรับวันนี้เราก็มองที่ 1290 ถึง 1270 นะคะ แนวต้าน 1298 ถึง 1305 นะคะ กลยุทธ์ในระยะสั้นเราให้แนะนำลงมารอรับ สำหรับการเทรดที่ 1280 1270 นะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะ เรายังคงสัดส่วนที่ระดับเดิม 50% นะคะเราถือต่อตัว InTouch นะคะ TUF TVO การบินไทยนะคะ เราให้ทยอย Take Profit ตัว BGH ออกมานะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับในส่วนของข่าวที่มีข่าวในเชิงพื้นฐานที่ประกาศออกมาเรื่องผู้ถือหุ้นส่วนหนึ่งขายคุณพงศักดิ์วิทยาการที่มีการขายหุ้นออกมานะคะ ให้กับผู้ถือหุ้น เดิมนะคะ ตรงนี้มีบทวิเคราะห์อยู่ในส่วนของพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ เป็นเรื่องของ performance ของพอร์ตนะคะ มีกำไรอยู่พอสมควรให้ทยอย take profit ออกมานะคะ แล้วก็ switch เอาตัวอมตะเข้ามาเก็งกำไรแทนนะคะ ตัว fair value อยู่ที่ 18.50 บาทนะคะ กรอบเทรดระยะสั้นเนี่ยมองแนวต้านที่ 17.60 บาทถึง 17.80 บาทนะคะ แนวรับอยู่ที่ 16บาท80นะคะ แล้วก็ cut loss อยู่ที่ 16.60 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ